สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะเราจะมาอยู่ที่ Swift Playground เหมือนเดิมนะครับ กับแอปที่เรียนรู้การเอาไว้ใช้เรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับ เบื้องต้นด้วย ภาษา Swift นะ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บน iPad นะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ลองเล่น ตัวเกมอันแรกไปแล้ว ซึ่งเป็นพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมภาษา Swift นะครับ แล้วก็เป็นโหมดเริ่มต้นเลยที่จะเรียนรู้เรื่องของการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์เนอะก็คือในโหมดของ Get Start with Code นะครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นในโหมดอันต่อไปดูนะครับ ก็คือในตัวเกมที่มีชื่อว่า Learn to Code 1 นะ เกมเหล่านี้มาจากไหนนะฮะ เราสามารถดาวน์โหลดได้จากด้านล่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นไปเรื่อยๆ หลายๆเกมว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ แล้วหลังจากนั้นพอเราเล่นเก่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองทำแอปพลิเคชันของตัวเองดู หรือจะลองสร้าง Playground ของตัวเองดูก็ได้นะครับ เอาล่ะ หลังจากที่โหลด Learn to Code 1 นะหรืออันที่ 1 มาแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะ แตะเข้าไปเล่นเลยนะครับ เข้าไปดูซิว่า เราสามารถทำอะไรกับกิจกรรมนี้ได้บ้างนะครับ เอาล่ะ ก็ตอนนี้ก็รอเข้ามาแล้วเนอะ ในส่วนของเริ่มต้นเนี่ยก็เหมือนเดิม เขาก็จะแนะนำเนอะเรื่องของ Learn to Code 1 เนี่ยนะครับคำสั่งเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Have you ever follow a recipe to bake something delicious นะครับ โอเค ก็ ตรงนี้เราสามารถ next ไปเลยเรื่อยๆนะฮะ ก็เขาก็จะอธิบายเบื้องต้นเนอะเรื่องของการใช้คำสั่งเนี่ย move forward นะจะคล้ายๆเดิมนะฮะ collect gem นะเหมือนเดิมเลย นะครับ ใช้คำสั่งแบบนี้ โอเค start coding นะฮะ ไปกันเลยนะครับ เรามาดูซิว่าสถานการณ์มันจะแตกต่างจากเดิมไหมเนอะ ตัวนี้ก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะดูแล้วเนี่ยนะฮะ เพราะว่ามีคำสั่ง เหมือนกับกิจกรรมที่ผ่านมาเลยอันแรกเลยที่เป็นเบสิกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการโหลดตัวแอนิเมชันเนอะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการใช้ command พื้นฐานเนอะเขาก็บอกว่า เป้าหมายของอันนี้ก็คือใช้ Swift command to tell byte to move and collect a gem นะครับ ก็สั่งให้เจ้าตัวละครเนี่ยเคลื่อนที่ไปเก็บ gem นะก็น่าจะเหมือนเดิมเนอะ tap to enter code นะครับ แตะลงไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีคำสั่งปรากฏขึ้นมาด้านล่างเห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะ เจ้าตัวนี้ต้องเดินหน้าใช่ไหมครับ ตอนนี้มันหันหน้าไปทาง gem อยู่แล้วเนอะต้องเดินหน้าไปกี่ช่องเอ่ยเราก็ดูนะฮะ1 2 3เนอะก็น่าจะ move forward 3 ครั้งใช่ไหมฮะ แล้วก็ collect gem เลย ลองดูซิว่าได้ไหมนะครับ ก็กด run เนอะเพื่อดูผลการทำงาน1และ2นะฮะ แล้วก็3แล้วก็เก็บ gem นะฮะ นี่คือสำเร็จแล้วนะ congratulation นะฮะ โอเค แสดงว่าเหมือนเดิมเนอะเหมือนอันที่ผ่านมาเลยนะครับ โอเค ไปต่อ เดี๋ยวลองดูด่านนี้ดูเนอะด่านนี้ก็จะคล้ายๆ น่าจะเหมือนกันเลยนะครับ combine move and turn command นะ to collect the gem ก็น่าจะเช่นเดียวกันเลยนะครับ ก็คือเดินหน้าไปแล้วก็ไป collect gem นะเดินหน้า 2 ครั้งเนอะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมฮะ เราต้องมองว่าเจ้าตัวละครของเราเนี่ยมีลักษณะการทำงานเหมือนมนุษย์เนอะมนุษย์ก็ต้องเดินหน้าแล้วก็ใช้การเลี้ยวนะฮะไม่มีการเดินข้างๆถูกไหมฮะ โอเค ดังนั้นอันนี้เราก็จะเดินหน้า move forward 2 ครั้ง แล้วก็ turn left แล้วก็ move forward อีก 2 ครั้ง แล้วก็ collect gem นะฮะ โอเค run my code นะครับ ลองดูหน่อยว่าจะได้ไหมนะฮะ อันนี้คือด่านที่ชื่อว่าด่านที่1นะด่านที่ 1 เลยนะฮะ ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ เท่าที่ดูแล้วนะฮะ next page นะฮะ โอเค จะเห็นว่าอันต่อไปก็คือเป็น toggle นะก็คือ collect gem เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีการเดินไปกดสวิตช์เหมือนเดิมนะครับนะตัวสวิตช์เหมือนเดิมนะ กดให้เป็นสีฟ้านะให้มันแสดงเป็นไฟขึ้นมา ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ อันนี้นะฮะ แสดงว่าตัวด่านนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะ น่าจะเหมือนกันนะลองเล่นดูแล้วกันนะ ก็คือเดินหน้า2ครั้งนะฮะปึ๊บ แล้วก็เลี้ยวอะไรครับ เลี้ยวซ้าย แล้วก็เดินหน้าใช่ไหมฮะ เดินหน้าเสร็จก็ collect gem ได้เลย แล้วก็เดินหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ เดินหน้า2ครั้ง ไม่รู้ดูทันหรือเปล่าเนอะ ค่อยๆ แล้วก็ toggle switch นะฮะปึ๊บเดี๋ยวรันโปรแกรมดูผลลัพธ์นิดหนึ่งเนอะว่าได้ไหมนะครับ ตรงนาฬิกาตรงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเร่งความเร็วเนอะนะครับ ให้เร็วให้ช้าแค่ไหนในการรันโค้ดนะครับ ลองแตะเข้าไปแล้วก็เลือกได้ว่า run faster run fastest นะฮะ หรือจะรันทีละสเต็ปก็ได้ โอเค นี่กดสวิตช์แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะมี teleport ด้วยนะฮะ teleport ด้วยการเรียนรู้เรื่องของการ warp นะ อันนี้คือการ warp teleport ก็คือ warp จากจุดนี้ไปจุดนี้นะครับแล้วก็น่าจะคล้ายๆกันอันต่อไปไม่รู้น่าจะเป็น loop หรือเปล่า เดี๋ยวลองทำอันนี้ดูก่อนนะ อันนี้ก็คือเดินหน้าไป 1 2 3 ใช่ไหมครับ เดินหน้า 1 2 3 เลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ เลี้ยวซ้าย ถัดจากนั้นก็เดินหน้า 1 2 แล้วก็กดสวิตช์ด้วยนะ เดินหน้า 1 2 แล้วก็ toggle switch นะครับ แล้วก็เดินหน้า Move forward ปุ๊บ พอเดินหน้าปุ๊บมันก็จะมาโผล่ตรงนี้เนอะ นะมาโผล่ตรงนี้มาโผล่ตรงจุดสีฟ้าอีกที่หนึ่งแล้วก็ เดินหน้า เลี้ยวซ้าย นะครับ แล้วก็เดินหน้า1 2 collect gem ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ลองรันดูนะลองรันแบบ เร็วๆดูดีกว่าเนอะ เดี๋ยว เป็น faster นะฮะ โอเคทำงานเร็วขึ้นนะฮะ ปึ๊บเอามาโผล่นี่แล้ว เรียบร้อยนะครับ คอนเซปต์ก็จะเป็นแบบนี้เนอะก็ไปดูซิว่าด่านต่อไปเป็นอะไร ด่านต่อไปก็จะเป็นการ find the bugs and fix them นะก็คือ หา error แล้วก็แก้ไขมันนะ แก้ไขมันแก้ไขโค้ดเนี่ยนะครับอันนี้ก็น่าจะลากย้ายได้ย้ายไปย้ายคำสั่งได้นะครับหรือจะ พิมพ์ใหม่ก็แล้วแต่เราเนอะอันนี้ก็ดูซิเดินหน้า2ครั้งใช่ไหมไม่ใช่ถูกไหมฮะ เริ่มต้นมาก็ผิดแล้วเดินหน้า2ครั้งเราก็โยกสินะฮะ คลิกเลือกได้ไหม เลือกเสร็จปุ๊บลอง move ลากได้ไหมครับลากไม่ได้ คัดแล้วกันนะฮะ คัดปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้ก็ move forward หรือจะวางก็ได้นะฮะ อันนี้ผมใช้เมาส์เนาะ อันนี้เขียนคำสั่งบอกว่าพิมพ์ต่อแบบนี้ไม่ได้นะครับ enter ลงไปแล้วก็ พิมพ์ใหม่ก็ได้นะ turn left นะครับ turn left โอเคเดินหน้า2ครั้ง turn left turn left เดินหน้า collect gem เดินหน้าแล้วก็กดสวิตช์น่าจะถูกแล้วนะ ลองดูนะครับ การ coding เนี่ยก็คือการฝึกคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะดังนั้นถ้าเราเป็นผู้ปกครองนะครับก็อาจจะเห็นว่ามันง่ายๆเนอะแต่จริงๆแล้ว กิจกรรมแบบนี้แหละเป็นการเริ่มต้นการ coding ที่ฝึกสำหรับเด็กๆอนุบาลก็เล่นได้แล้วเดี๋ยวนี้นะประถมต้นอย่างเงี้ยนะครับนะฝึกการคิดอย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนแล้วเดี๋ยว กระบวนการเหล่านี้มันก็จะเพิ่มความซับซ้อนไปเรื่อยๆ นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยนะฮะ เท่าที่ดูเนี่ยในด่านเนี้ยในด่านที่1เนี่ย จะแตกต่างจากตัว basic ตอนต้นเนอะ เพราะว่าที่เคยเล่นตอนต้นเนี่ยจะเหมือนว่า มันจะเหมือนรวบรัดนะให้เข้าใจ concept พื้นฐานแก้ bug แล้วก็ไปเรื่อง loop เนอะแต่อันนี้เนี่ยจะมีความละเอียดมากกว่านะ ละเอียดมากกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็น reorder นะเรียงลำดับใหม่นะเรียงลำดับคำสั่งใหม่แล้วก็แก้ไขโค้ดให้ถูกต้องนะครับก็ลองดูซิว่ามันถูกไหม นะครับมันถูกหรือเปล่าอันนี้ลักษณะนี้เนี่ยต้อง warp นะไม่มีคำสั่งกระโดดให้เราเนอะกระโดดขึ้นไปชั้นบนไม่มีก็ลองดูซิว่าจะ warp ยังไงจะเดินยังไงดีนะฮะ เดินหน้าแล้วก็ขึ้นไปกดสวิตช์แล้วก็ไปวาร์ปที่จุดสีฟ้าอะไรประมาณนั้นนะมันก็จะไปโผล่ด้านบน นะครับถ้ามีคำสั่งไหนผิดพลาดเราก็แก้ได้นะแก้ไขได้ก็อยากให้ไปลองเล่นดูนะครับคิดว่าน่าจะ ไม่ยากหรอกสำหรับผู้ปกครองแต่ว่าอยากถ้าเรามี iPad อยู่แล้วก็โหลดแอปนี้มาให้เด็กๆลองเล่นเนอะอย่างน้อยๆเนี่ยแหละเห็นไหมครับมีภาษาอังกฤษแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันเนอะเด็กๆก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษไปด้วย นะครับเด็กๆอนุบาลก็ได้เรียนรู้คำว่า move คำว่า forward คำว่า turn left turn right อะไรพวกนี้นะฮะ เราก็ได้เรียนรู้ได้เล่นไปด้วยแล้วก็เป็นการใช้ iPad ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับก็หวังว่า คลิปนี้แอปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะมาลองเล่นด่านต่อๆไปแล้วก็ไปลองสร้างแอปลองสร้าง Playground ดูเนอะก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่องนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ